สวัสดีครับผมก้อง ก้องสมุทร และเพื่อนโซ่ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง เนื่องจากห่างหายไปโดนครับ ครับมื้อนี้ฮะเฮาก็เล่นอยู่หนองสัง ตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัด นครพนมครับพี่น้อง จากโดมมาพี่ก็ระยะทางก็ประมาณ280กว่าโลครับ270 280โลครับประมาณนั้นครับ ทีนี้ก็ผมก็คือเก่าแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่า สคริปต์เดิมคำพูดเดิมครับ <laughs> เอาเนาะของมันนะพี่น้องเนาะ แต่พาไปเบิ่งกันดีกว่า เขาเจ้าเป็นอยู่กันจั่งใด ครับเขาเจ้าก็สิ ยกลังนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีไทยบ้าน เนื้อ
ได้หรือยังถุงเป็นชุด
พี่ได้แล้วของใครไม่รู้วางไว้อยู่ตรงหมู่เก้าสีชมพูพี่เลยเอามา
อ๋อ
ตากไว้นั่น
ตอนแรกจะซื้อเอาไม่มีใครเอาขายให้
สีชมพูกับสีเขียวไหม
สีชมพูสีฟูสีชมพูอย่างเดียว
โอ้ยของ
ดีจ้า
ตุ๊ดเป็นแต๋วเหรอลูกใส่เสื้อสีชมพู
อันไหน มันไม่มีเนาะก็เลยต้องใส่ แม่นได้หยุดมา6-7 มื้อ8 มื้อเป็นยังไงแน่
เจ็ดเมื่ออะไรลูก6 วัน
6 วันเนี่ย6 วันที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง อยู่โดมอย่างเดียวบ่ ได้เมื่อบ้านบ่
กับ ก็มาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน ผมมาถึงตั้งแต่ ค่ำๆเครื่องตอนคืนหมดเด้ เห็นว่าเขาเจ้าว่ารถสิออก5 ทุ่มแต่ไปมาเปลี่ยนเวลาเป็น2 โมงเช้า รถนั้นดนตรีน่ะ ก็เลยโอ้ฝ่ามาแท้สัน ขามาเนี่ยแวะเล่นกับวงหนึ่งนำเด้ ข่อยน่ะเล่นกับวงหนึ่งนำเพราะว่าเขาเจ้าเล่นอยู่หม่องคูเมืองหม่องหันไหมที่ว่าเขาเล่นน่ะไหม
ไม่ได้
เมื่อวานเนี่ย ไอ้แบบโอ้วงหนึ่งเนี่ยว่าเลยไอ้พอไอ้จอดอยู่ข้างทางนี่เลยแวะไปเล่นกับ ไอ้ก็ล่ะ พออาทิตย์บาตันพี่เปา
ไปบุรีรัมย์แบบเมื่อวาน
ผ่านเฉยๆครับ มันเป็นทางผ่านพอดีตรงที่ว่าเราเล่นน่ะ ก็เลยแวะเล่นนำพระเจ้า
ตรงที่เราเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ตรงคูเมืองไงที่ว่าข้างๆเป็นป่าอันนั้นไหม
แอนตรงแยกคู่เมือง
แม่น แวะไปเล่นเขาเจ้าเพิ่น นี่แหละครับ พี่น้อง เวทีก็แล้วแล้วครับ นางเอกประจำคลิปครับแม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันนี้กันคิ้วหน่อยนะ <laughs> คิ้วดกแล้ว มันป่งแล้วอ่ะ มันป่งแล้ว
ทำไมมันส่งเร็วจัง
ป่งเร็วแล้วค่อยขนป่งเร็ว แห้งโกนแห้งคืนเร็ว นี่นะครับ นี่ก็เจ้าก็ ที่พิธีกลับแล้วแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อหนุ่ม ถึงกี่โมงเนี่ย
เขามาถึง10 โมง
มาฮอดพี่10 โมงเลยบ่
เขามาถึงโมง
ฮอดประมาณตี 4 ตี 5
เตี้ย ยังได้อยู่6 วัน ทำอะไร <laughs> ก็พูดอะรู้น่ะ นะครับพี่น้องถือว่ามาอัปเดตครับ สถานการณ์ นี้ เต้ยเพื่อน ไงวะ ยิ้มอย่างเดียวเลยวันนี้อารมณ์ดีนะเราน่ะ
ดี
เอ้าเปลี่ยนยางใหม่เหรอ เฮ้ยขาเป็นเลนว่ะ
เป็นสีสิริมงคล
อ๋อเหรอเอาเกิดวันอะไรวันพฤหัสเหรอ
จันทร์
ไปดีกว่า <laughs> อุตส่าห์มาตื่น นี่ครับบ่าวจาง นี่ครับผมห่วย ห่วยโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วเนี่ย ห่วย
โอ้ เสื้อมันซื้อยังก็ละตัวนี้ ลืมซื้อมันเหรอ
ใครก่อน เอ๊ะจาง
บอยเสื้อนักเรียนนะ
อ๋อซื้อเสื้อไผ่เนี่ยมาใส่นี่ เตี้ย ครับพี่น้องครับ ว่าน้องหัวมอนครับพี่น้องบ่ได้ พ้อกันหลายมื้อครับ ก็เรียกว่าถือว่ามื้อนี้ก็อัดคลิปซะเลยครับ พามาเบิ่งหลังฮ้านแล้วครับพี่น้อง ข้างหลังเราก็สิเป็น หยังเกาะ ร้านค้าครับ เป็นร้านค้าร้านขาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างหน้าร้านเราดีกว่า เบิ่งเวทีข้างหน้าเราดี ไปครับพี่น้อง อู้มื้อนี้เป็นตาร้อนคักพี่น้องเอ้ย เพราะนั้นเราก็ ถ่ายคลิปครับ เราไลฟ์สดตั้งแต่ขึ้นรถมาเลยครับพี่น้องเพราะนั่นก็ได้ <laughs> เออเลามันอีหลีเนาะ นี่นะครับ แล้วล่ะครับ เหลือแต่ติดระบบไฟครับ สวัสดีครับ สาดได้จ้ะนี่
ก้องสมุทรก็มาแล้วครับเริ่มถ่ายคลิปนะครับ มาหอดหน้างานเท่ากับประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็สิย่างถือกล้องใส่กันเบิ้งเสียมา ไผย้ายศาสตร์หนีโดน1 2 3 4
โดน
1 2 3 4
1 2 3
3แล้วอะไร
4 4แน่นอน 4แน่นอน
สี่แน่นอน
<laughs>
แต่กี้มีผู้สาวสำหน่อยมาจองศาสตร์นี่พอแต่เห็นกล้องเฝ้าแลนหนีเลย
สี่ เตะใส่เลยเนี่ยพ่อ
พอแต่เห็นกล้องเขาแลนหนีเลยคิดเบิ่งเอาโลดเนาะ
หาว่ากล้องพี่บ่
เออ <laughs> กล้องถ่ายนี่ว่ามันกล้องสมุดเด้
อ๋อ อ๋อนึกว่าข่อยโอ้ยหาว่าใจฟูอีกแล้ว
พอแต่เห็นกล้องเขาแลนหนีเลยนี่ โอ้ย
เสียมา ไผ
วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนพี่น้องเข้ามาเบิ่งหมอลำพกพัดลมมานำนะครับ
ใหญ่ออก ย้ายศาสตร์หนีนะครับโดนซีแนนออน
<laughs>
เอาข่อยอ่านข่อยก็อ่านถูกอยู่เด้พอ ซี
ซี่แนนออน
แนน
อน
อนเนี่ย อนเนี่ยอ่านอนพี่น้องอนอ่อนนะสั่นอน
นี่ละ
ซีแนนอน
เสียม้านะครับเป็นคนจองอันนี้ป้ายใหญ่เลยนะฮะป้ายใหญ่ที่สุด
มีสำนีบ่
ถ้าคุณมีอีกอยู่
มันไปเบิ่งอีกว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเหยียบเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบสะอาดเหยียบยัง แฮปปี้
วันนี้พี่น้องเข้ามาบอกหมอเราจะเรื่องพกพัดลมมานั่นนะครับรู้สึกว่าอากาศ
ป้าตั้งสิคือจังขายต้นไม้เถอะครับพี่น้อง
ร้อนพอสมควรแต่ว่ากลางคืนนี่บ่ฮ้อนแต่มันลมอยู่นะกลางคืนนี่บ่น่าสิฮ้อนหรอกกลางคืน สิฮ้อนแต่กลางวันนี่ล่ะ
ครูเนยจองค่ะครูเนยจอง
ครูเนยนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นครูเนยฝั่งนี้เป็นครูอะไรเอ่ย
ครูเนย อันนี้ก็จะเป็นไพ่ละครับพี่น้อง จองแล้ว เจ้าเดียวกันหมดคือลายมือคือกัน <laughs> นี่ครับพี่น้อง ใกล้แล้วนะครับเหลือจะติดไฟครับ LED โอ้มาที่พอเห็นพอตุ๋ยเลยพอตุ๋ยไปไสนอ เออพ่อเห็นเขาเจ้าบอกว่าบัตร50 บาทเองนะ
เป็นงานฟรีแต่ว่าบัตร50 บาท
แม่นแบบรวมทำบุญกับวัดนะ
ร่วมทำบุญกับวัดกับโรงเรียนกับเจ้าภาพเป็นซ้ำว่าได้เบิ่งฟรีนั่นล่ะ50
แม่นครับ
บาทเนาะ
แม่นครับ
50 บาทก็ถือว่าซอยบำรุงค่าน้ำค่าไฟเพิ่นซะเนาะ
แม่นถือว่า
บรรยากาศ
ได้บุญครับพี่น้อง
นี่ล่ะพี่น้อง นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองสังนะครับโรงเรียนบ้านหนองสัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอาพญาที่ไปใส่
มีที่เราก็ไปหานอนหมดแล้วบ่ต้องหอเวลามี
โอ้โหแล้ว หนีนอน
บ่ต้องหอเวลามีเสียงอันนี้ว่า
เซ จังหวะนี้จัดไฟเหรอเด้เนี่ย
ครับ50 บาทซอยค่าไฟเรื่องกู้ค่าซอยค่า
เอาละครับพี่น้องผู้ใดครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยู่ใกล้ๆครับก็
ก็เป็นงานฟรีเหรอเนาะ
มาให้กำลังใจกันได้ครับผมเล่น อยู่หน้าแก่ครับพี่น้อง บ้านหนองสัง
วันนี้ก็
โอ้แม่นบ้านหนองสังก็ตำบล หนองสังโรงเรียนหนองสัง บ้านบำรุงเนาะ นะครับเพื่อหน้าแก่จังหวัดนครพนมครับ ผู้ใดที่ว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงครับมาให้กำลังใจกันได้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอกันไหมโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ